อะไรสวยๆงามๆอ่ะมักจะมีชื่อเพื่อนเราขึ้นนะ
เอาเหรอ
เออว่าเขาก็ดูเหมือนกัน
ดู IG IG หน่อย
อินสตาแกรมก็เหมือนกันมันผูกกับ Facebook
พี่ติดตามคนนี้เขาอยู่ในตุ๊กตุ๊กอะไรใช่ไหม
โอ้ชอบโอ้เนี่ย
โอ้ชื่ออ่ะนักนักเกินนักนักเกิน
ชอบใครนี้ก็ไม่บอก
คุยอะไรกับสาวในไอจีป่ะไหนดูก่อนซิ
เออข้อความ
ข้อความในไอจี
เริ่มฉลาดขึ้นเรื่อย
มันเล่นไม่เป็นไอจีไอบังอะ
ไม่มีนะ
ๆไม่
มีว่ะ
เมียเขาเล่นไม่เป็น
มีว่ะมีว่ะ
ใคร
เขาคือใครไม่รู้อ่ะ
ผู้หญิงด้วย
คนที่ไม่รู้จักเลยเขาบอกไอ้บางทักไปก่อนเลย
ฮะ
reply story เขาว่าน้องอเมซอนนี่นา
ใครคะ เอาไปต้องสาขาไหนเนี่ย
สวัสดีครับ ผ่านไปแวะไปกินครับ ยินดีต้อนรับเสมอ อันนี้เมื่อ
คลิปนี้คือคลิปที่มี
2565 นะ
อ๋อนานนะ
ปัญหาในการถ่ายทำมากที่สุด
แต่ตอนนั้นมีเมียแล้วนะ
ก็มีอยู่แล้ว
ใช้เวลานานที่สุด และก็ร้อนที่สุดเท่าที่เคยทำมาไปติดตามรับชมกันเลยว่ามันจะร้อนขนาดไหน
อ๋อน่าจะเป็นไปซื้อกาแฟเขาแล้วเจอไอจีเขาใช่ไหมแม่ค้าอเมซอนใช่ไหม ก็เลยจะตามไปก่อน เขาคือใครนะไม่มีก็ไม่ได้คุยอะไรเขา
ไหน โอ้ ในไอจีนี่แหละบอกว่าใจเต้นแรงมากตอนนี้
สวัสดีครับ ถ้าคุณอยากมีรายได้เสริมนะครับแต่คุณไม่มีเวลาเนี่ยผมมีสัญญาณฟรีมาแจกนะครับก็คือซิกซี่ครับเราสามารถทำกำไรได้ภายใน1นาทีครับความแม่นยำ
ใช่ เฮ้ยตก
ดูก่อนว่า
ถึง 90% ครับการันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 50,000 คนนะครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ
3 ชั่วโมง
ดูคลิปนี้ให้จบก่อนครับเดี๋ยวผมเทรดให้ดูเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาให้มันรู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่า
ยังเพิ่งจะ 17 นาที
นะ
วันนี้ผมเทรดในคอมพิวเตอร์นะครับ
อ่ะ โอ้โห
เปิดขึ้นมาเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลงตอนนี้ผมมีเงินในพอร์ตอยู่
เหมือนกันเลย
นะมึงเล่นยังไงไม่กดเหี้ยอะไรเลย
5,762 บาทครับไม้นี้ผมจะลงทุนไปที่
ไอ้สัตว์
2,000 บาทครับแค่ชนะไม้นี้ไม้เดียวเนี่ยวันนี้ผมพอแล้วตอนนี้สัญญาณลูกศรสีแดงมาที่ AUD USD ครับหน้าที่
กดแม่งถูกใจอยู่ประมาณ10 กว่ารูป มึงเล่นเป็นจริงปะเนี่ย ไอ้ห่าไม่กดเหี้ยเลย
เพื่อความคิดเห็นนะนี่ปกติแอบคุยที่ไหนเราอะ
ของเราง่ายมากครับแค่กดลงหรือขึ้นตามลูกศรอันนี้บอกให้กดลงใช่ไหมเราก็ใส่ไปเลยครับเปรี้ยง
หลังปั๊มไม่เอาหน้าหลังห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ ไม่ไปแอบ โล่งเลย
2,000 บาทมาดูกันครับไม่ต้องรอนานครับแค่1นาทีก็รู้ผลแล้วครับตอนนี้
มันโล่งนะ
ผมดูอันนี้
กราฟหลุดแนวรับลงมาแล้วนะครับเรามีโอกาสชนะสูงมากครับ
มือถือก็ไม่มีอะไรแปลกนะ
ฮะ
จากตรงนี้ครับมานับถอยหลังกันดีกว่าครับ
ก็มีแต่คนรู้จักโทรหาพี่ชาติเยอะขนาดนั้นเลยเหรอโทรหาพี่ชาติรวยเนี่ยพี่ตายเบอร์ใหม่พี่ตายเบอร์ใหม่พี่ตายเบอร์
5 4 3
ใช่
ใหม่ใช่ไหม
แต่ไม่รู้คิดถึงที่อะไรนะ
2 1 เรียบร้อยครับ
วันวันหนึ่ง
ไม่น่าใช่มั้ง
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ผมกำไรไม้นี้อยู่ที่
อันนี้ใช่
อ๋อแปลว่าเบอร์พี่ชาติจริง
1,766 บาทนะครับ ผมพอเลยวันนี้
ก็ไม่มีนะ
ทำกำไรได้ภายใน1นาทีครับ
โทรก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวเบอร์เมียจ๋านี่เบอร์เมียจริงมั้งวะ
1,766 บาททุกคนสามารถใช้สัญญาณซิกซี่1นาทีแบบผมได้เลยนะครับตอนนี้เขากำลังเปิดให้ใช้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับทักแอดมินไปได้เลยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
ใช่ หน้ามันใช่แต่เบอร์มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เดี๋ยวถ้าโทรไม่ใช่ขึ้นมานะ
และถ้าคุณอยากศึกษาอะไรเพิ่มเติมให้เก่งไปกว่าเดิมเนี่ยในกลุ่มเขามีไลฟ์สดทุกวันครับมีสอนทุกวันจะมือใหม่มือเก่า
เฮ้ยทำไมไม่เอาเครื่องมาโทรเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันตื่นเต้นเกิน
ก็เทรดได้นะครับเข้าใจง่ายและสามารถทำกำไรได้จริงครับย้ำนะครับ
เราค่อยๆดู
ไม่ใช่
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับแค่กดลิงก์ใต้คลิปนะครับทักแอดมินไปแล้วก็เปิดพอร์ตกับ 8x เท่านั้นครับแค่นี้คุณก็สามารถสร้างกำไร
อ๋อใช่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 
รอดไปรอดไป
สร้างรายได้เสริมแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ